หลังจากที่เรารู้จักโครงการเทใจกันไปแล้ว วันนี้ผมตัวแทนจากทีมเทใจ จะพาทุกคนมาดูหนึ่งในโครงการที่ประสบความสำเร็จ และน่าสนใจเป็นอย่างมากกันฮะ โอ้ย ใครปิดไฟฮะเนี่ย เอ รูปร่างเป๊ะซะขนาดเนี้ยปะทูใช่หรือเปล่าฮะเนี่ย
ใช่เลยครับ พอได้สัมผัสก็สามารถที่จะรับรู้รูปร่างได้ และนี่คือที่มาของโครงการชุดวาดเขียนเล่นเส้นครับ
ว้าว อ้าว ลืมแนะนำเลยฮะ ตอนนี้เราอยู่กับคนใจดีสามท่านฮะ พี่ต่อผู้ก่อตั้งและหนึ่งในทีมงานกล่องดินสอ และพี่ยุ้ยกับพี่เกดผู้บริจาคใจดีฮะ
โครงการเล่นเส้นเริ่มมาจากการที่เราได้ไปคลุกคลีกับน้องๆที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพทำให้เราได้รับรู้ว่าถึงแม้น้องๆเขาจะมีความบกพร่องทางการมองเห็น แต่เขาก็มีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการไม่ต่างจากเด็กทั่วไป ดังนั้นเราจึงมุ่งมั่นพัฒนาอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเขา เพื่อให้เขาได้สามารถปลดปล่อยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ออกมาให้คนอื่นได้เห็นครับ เราใช้เวลากว่า สอง ปีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จนกระทั่งได้ชุดวาดเขียนเล่นเส้นชุดนี้ และเราก็ได้การสนับสนุนจากชาวเทใจ ซึ่งทำให้ปัจจุบันน้องๆในโรงเรียนสอนคนตาบอดทั่วประเทศไทยมีชุดวาดเขียนเล่นเส้นไว้ใช้งานแล้วครับ
แล้วพี่ยุ้ยกับพี่เกดรู้จักกับเทใจได้ยังไงฮะ
เห็นแชร์จากใน Facebook เพื่อนค่ะ เลยเข้าไปดูในเว็บเทใจ ซึ่งจะมีโครงการดีๆต่างๆ มากมาย แต่ว่าชอบโครงการเล่นเส้น เลยคลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็เลยสนับสนุนเลยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทาง TaejaiDotCom ที่เชื่อมระหว่างคนใจดีกับโครงการของเรา ทำให้โครงการเล่นเส้นสามารถเกิดขึ้นได้จริงครับ
เทใจเป็นพื้นที่ให้เรามีโอกาสได้ทำดี และบอกต่อเรื่องราวดีๆได้มากขึ้นค่ะ
นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในโครงการดีๆ ที่พวกผมอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะ ถ้าอยากสนับสนุนโครงการดีๆ แบบนี้ อย่าลืมคลิกเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทใจ ดอทคอม หรือจะเป็นที่ Facebook เทใจ เทใจ ดอทคอม เชื่อมหัวใจเปลี่ยนสังคม